โอ้ยพวกพวกแกทำอะไรกันอยู่วะเนี่ยตอนเนี้ย
นางแบบ
ถ้าเขามีนางแบบสวยๆพวกแกเป็นได้เลยนางแบบอาหารหมาเออ
ไอ้ ไอ้ด่าที่ชอบหยอกเพื่อนเออ
โอ้หยอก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 
เฮ้ยจะว่าไปแล้วไปดูหนังกันดีกว่าวันนี้
โอเก
เอ๋อเรื่องอะไรดีวะ
เป็นหนังผีออกแนวแบบสยองหน่อยชื่อเรื่องผีตายทั้งกลม
อยากดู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 
ทั้งกลมเลยเข้าไปเมาเมาเผลอตายซะงั้นงงมากเลยโอ้ตายแล้วเออ
เฮ้ยเรื่องนี้อย่าไปดูเว้ย
เอา
ฉัน
ทำไมอ่ะ
ไอ้เรื่องเนี้ยมันได้คะแนนแค่ สี่จุดหนึ่ง คะแนนมันน้อย
ไม่ดูเรื่องผีเอานี่กว่าเรื่องนี้เลยชูวิดีวับพระเอกรับจ้างเป็นชู้
ชอบอยากดูเพลงรอ
ฉันไปดูมาแล้ว
ดูอะไรวะ
ดูรีวิวไง ศูนย์จุดเจ็ดแปด ไม่ควรไปดูโอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งเลย
อะไรอยู่วะ
เออ
เอาเรื่องรักๆดีกว่าแกเอางี้อ่ะเรื่องรักแรกหัวใจเหลี่ยมเป็นหนังดราม่า
พระเอกอินเดียใช่ไหมอันนี้ที่น้องบอกพี่ว่าเออ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เองใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
เข้ากับเข้ากับเรื่องเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สามเรื่องที่ว่ามาเนี่ยแกดูบ้างยัง
ยัง
โอ้
แต่ฉันดูรีวิวไงเพื่อนรีวิวเนี่ยเขามาจากการเอ่อวิจารณ์ของนักวิจารณ์หนัง
งั้นอย่างนี้ไม่ไปดูหนังก็ ไปกินไอติม
หกจุดสี่
ร้านอะไรรู้ยัง
ร้านเจ๊หมวย
งั้นกินขนม
ง่ายๆเนาะนี่เนาะ
อืมอืมเออ
อันนี
อันนั้น ห้กจุดหนึ่ง อันนี้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง อันนี้ หนึ่งจุดสี่สามแปดห้าหกหนึ่งสี่
โอ้ย
โอ้ยอันนี้สิบ
อะไรคะแนนอะไร
ระดับเสียงเดซิเบลแกไงเพื่อนเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยนี่ สิบห้าจุดสี่
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ ยี่สิบจุดหนึ่งสอง
โอ้ย
โอ้โหอันนี้ร้อยเต็มเลยเพื่อนเอ้ย
ไม่ใช่ตอนนี้แกว่างไหม
ว่าง
รีวิวชีวิตตัวเอง
โอ้ก็ประมาณสัก หกจุดเจ็ด ได้
ไม่ ศูนย์
เฮ้ยแกว่าฉัน เดี๋ยวนิ้วชี้แหย่ลิ้นไก่เลยเดี๋ยวก่อน
จะซื้อไหมเนี่ย
อันนี้ เจ็ดจุดหนึ่งถือว่าความน่ารักการบริการน้องใช้ได้เดี๋ยวพี่รีวิวให้
ซื้อซื้อ ซื้อเลือกเร็ว
นี่ เออ อันนี้พี่ไม่ได้ซื้อพี่เก็บให้เฉยพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนพี่ไม่อยู่เออ